การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างองค์ความรู้ แนวคิด ความประพฤติ คุณธรรมจริยธรรมของบุคคล และเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โรงเรียนธิดาแม่พระ เป็นโรงเรียนในเครือคณะภคินีผู้รับใช้ดวงหทัยนิรมนของพระแม่มารี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน อยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดตั้งขึ้นโดยพระท่านเพโตร คาเรตโต อดีตมุขนายกสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 บนเนื้อที่ 12 ไร่ 1 ตารางวา ต่อมาได้มอบให้คณะภคินีผู้รับใช้ดวงหทัยนิรมนของพระแม่มารี เป็นผู้ดำเนินกิจการ และในปีพุทธศักราช 2526 ได้โอนกิจการเข้าเป็นโรงเรียนของมูลนิธิแคทอลิกสุราษฎร์ธานี โดยมอบอำนาจให้นางสาวดารุณีศรีมงคล เป็นผู้ลงนามแทนมูลนิธิแคทอลิกสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันโรงเรียนธิดาแม่พระ เป็นสหศึกษาในระดับอนุบาลและประถมศึกษา ส่วนมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 เปิดรับเฉพาะนักเรียนหญิง มีทั้งประจำและไปกลับ มีนักเรียน 6,300 คน และมีครู 230 คน มีอาคารเรียนทั้งหมด 8 อาคาร แยกเป็นอาคารเรียนตึกธิดาแม่พระ 1 จำนวน 6 อาคาร และอาคารเรียนตึกธิดาแม่พระ 2 จำนวน 2 อาคาร โรงเรียนธิดาแม่พระบริหารโดยคณะภคินีผู้รับใช้ดวงหทัยนิรมนของพระแม่มารี โดยมีนางสาวนรานิยมไทยเป็นผู้จัดการ นางสาวสายสุดากิจประยูนเป็นผู้อำนวยการ และมีผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายต่างๆ ประกอบด้วย 1. นางสุชาดาแสงเดชผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ 2. นางจันเพ็ญนวลหนู ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียน 3. นางนิราวันเผือกคง ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบุคลากร 4. นางรุ่งฤดี อาจคงหาร ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายจิตตาภิบาล 5. นางอรสา นุชอนง และนางสาวเอื้อมพร ปลอดอ่อน ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายอาคารสถานที่ 6. นายสนธยา ยอแซฟ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายธุรการ การเงิน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนภายในปีการศึกษา 2555 ถึง 2557 โรงเรียนธิดาแม่พระ เป็นองค์กรการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ มุ่งเน้นภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสาร ใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทย โดยครูมืออาชีพ ภายใต้การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ รัก รับใช้ ให้อภัย เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ ความสะอาดเด่น เน้นวินัย ปรัชญาของโรงเรียน เด่นคุณธรรม เลิศล้ำวิชา พัฒนาสังคม ซึ่งใช้เป็นแนวทางการบริหารงานบุคลากร ให้ปฏิบัติหน้าที่ของตนสอดคล้องกับปรัชญานี้ตลอดเวลา 50 ปีที่ผ่านมา ให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทุกด้าน เพื่อคุณภาพการจัดการศึกษาดังนี้ ระดับการศึกษาปฐมวัย การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ระดับปฐมวัย โรงเรียนธิดาแม่พระ จัดประสบการณ์ในลักษณะของการอบรมเลี้ยงดู และให้การศึกษาด้วยความรักเอาใจใส่ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล เน้นเรียนให้สนุก เล่นให้มีความรู้ ให้เด็กได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย ให้แข็งแรงสมบูรณ์ ด้านอารมณ์จิตใจ ให้เป็นผู้ที่มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น ด้านสังคม ให้มีโอกาสปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่น ด้านสติปัญญา ส่งเสริมให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และจินตนาการ สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ปลูกฝังให้มีจิตสำนึกในความเป็นไทย วัฒนธรรมที่ดีงาม เคารพนับถือ และกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ รู้จักนำความรู้และประสบการณ์ต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ตามวัย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมบูรณาการ ผ่านการเล่น ตามตารางกิจกรรมประจำวัน ผ่านกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาครบทั้ง 4 ด้าน 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายอย่างอิสระ ตามจังหวะ โดยใช้เสียงเพลงหรืออุปกรณ์ต่างๆ มาประกอบในการเคลื่อนไหว เพื่อส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้เด็กพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ฝึกการทำงานและอยู่ร่วมกัน มุ่งให้เด็กได้ฟัง พูด สังเกต เกิดการแก้ปัญหาใช้เหตุผล และฝึกปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความคิดรวบยอดในสิ่งที่เรียนรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ 3. กิจกรรมกลางแจ้ง เป็นกิจกรรมที่จัดให้เด็กได้รับโอกาสออกไปนอกห้องเรียน เพื่อเคลื่อนไหวร่างกายและแสดงออกอย่างอิสระ 4. กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์ ความรู้สึก ความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการโดยใช้ศิลปะ 5. กิจกรรมเสรี เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้เด็กได้เล่นอย่างมีอิสระ ตามความสนใจของเด็กและความต้องการของเด็ก 6. กิจกรรมเกมการศึกษา เป็นเกมการเล่นที่ช่วยพัฒนาสติปัญญาให้เด็กได้รู้จักการสังเกต จำแนก เปรียบเทียบ และคิดหาเหตุผล เพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาครบทุกด้าน ทางโรงเรียนจึงได้จัดกิจกรรมเสริมดังนี้ กิจกรรมรูปแบบโครงงาน กิจกรรมเสริมพัฒนาการ กิจกรรมร่วมผู้ปกครอง กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมค่ายอนุบาลสัมพันธ์ กิจกรรมเยี่ยมบ้านเด็ก เพื่อให้เด็กเกิดทักษะการเรียนรู้ที่หลากหลาย สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เหมาะสมกับวัย ระดับปฐมวัย ได้แยกจากตึกอาคารเรียนหลังเดิม มาสร้างตึกอาคารเรียนหลังใหม่ รูปทรงทันสมัย เป็นวงกลม หลังคาโดม มีห้องเรียนที่ทันสมัย คงทนแข็งแรง สะอาด ปลอดภัย มีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก เช่น มุมประสบการณ์ในห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องศูนย์กิจกรรมเสรี ห้องวิชาการ ห้องสื่อนวัตกรรม ห้องพยาบาล ห้องพักครู ห้องประชาสัมพันธ์ ห้องธุรการ ห้องสหกรณ์ โรงอาหาร ห้องประชุม สระว่ายน้ำ สวนหย่อม และสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัย เป็นที่ยอมรับของชุมชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมให้มีสุขภาพที่ดี โดยโรงเรียนจัดให้บริการด้านโภชนาการที่ถูกสุขลักษณะ สะอาด ปลอดภัย มีสุขนิสัยในการดูแลสุขภาพและออกกำลังกายสม่ำเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมตามศักยภาพและความถนัด โดยเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสีประจำปี กิจกรรมแอโรบิก ได้รับการตรวจสุขภาพประจำปีจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขโดยตรง มีการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง โดยใช้เกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย และทดสอบสมรรถภาพทางกาย ตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมพละศึกษา เข้าร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมกีฬาสีประจำปี เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และวันงดสูบบุหรี่โลก ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมให้มีสุนทรียภาพและลักษณะนิสัยด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ นันทนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการ และกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม โดยผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการศิลปินสร้างสรรค์ การแข่งขันทักษะทางวิชาการ ผู้เรียนได้รับการปลูกฝังให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ในการดำเนินชีวิต รู้จักปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนาที่ตนนับถือ มีมารยาทและความประพฤติเรียบร้อย ปฏิบัติตามระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และงานที่ได้รับมอบหมายโดยโรงเรียนจัดกิจกรรมโฮมรูมกิจกรรมฝึกมารยาทไทยและอบรมนักเรียนประจำสัปดาห์ปลูกฝังให้มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณโดยจัดกิจกรรมวันพ่อกิจกรรมวันแม่วันระลึกคุณปลูกฝังให้มีความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้จักการให้และแบ่งปันเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ผู้ปกครอง บำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม ผู้เรียนได้รับการปลูกฝังให้มีนิสัยรักการอ่านและแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ได้เข้าร่วมกิจกรรมหลากหลายที่ห้องสมุดจัดขึ้นแหล่งเรียนรู้และสื่อต่างๆรอบตัวสามารถใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้นำเสนอผลงาน นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงทางด้านภาษาจากครูต่างประเทศในกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษและมีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารทั้งในโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนส่งเสริมกระบวนการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนโดยจัดกิจกรรมการเรียนแบบโครงงาน กิจกรรมวันวิชาการ กิจกรรมแรนรี่คิดวิเคราะห์ทางวิชาการ โครงการค่ายทางวิชาการ จัดการฝึกทักษะการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้นส่งผลให้ผู้เรียนได้รับโล่รางวัลและเกียรติบัตรทั้งในระดับจังหวัดระดับประเทศจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ด้านครู โรงเรียนสรรหาครูที่มีคุณวุฒิความรู้ความสามารถตรงกับงานที่รับผิดชอบและมีจำนวนครูที่เพียงพอกับความต้องการ ครูมีคุณธรรมจริยธรรมและปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นแบบอย่างที่ดีกับศิษย์ มีความมุ่งมั่นอุทิศตนในการสอนและพัฒนาผู้เรียน ครูแสวงหาความรู้และเทคนิควิธีการใหม่ๆในการจัดการเรียนรู้โดยการเข้าอบรมสัมมนาและศึกษาดูงาน เพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมีการนิเทศแบบกัลยาณมิตรเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในด้านการจัดการเรียนการสอน ครูพัฒนาตนเองในด้านการผลิตการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนมีการวิเคราะห์เนื้อหาและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีการวัดผลประเมินผลผู้เรียนตามตัวชี้วัดและนำผลการประเมินปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพมีการเยือนบ้านนักเรียนและประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองเพื่อแก้ปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูมีความรู้ความสามารถเป็นที่ยอมรับของชุมชนและผู้ปกครอง ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารโรงเรียนธิดาแม่พระทุกคน ยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนาประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารมีความเมตตาเอื้ออาทรและห่วงใยให้ขวัญกำลังใจกับผู้ร่วมงานเช่นจัดทำประกันอุบัติเหตุ จัดสวัสดิการอาหารกลางวัน จัดเลี้ยงสังสรรค์ และมอบโบนัสให้กับผู้ร่วมงานทุกคนอย่างเสมอหน้ากัน มอบโล่และของที่ระลึกให้กับครูในการทำงานนานปี นำคณะครูทัศนศึกษานอกสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ผู้บริหารเสียสละอุทิศตนและมุ่งมั่นในการบริหารเพื่อผลประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญพัฒนาครูในด้านการผลิตและเลือกใช้สื่อที่หลากหลายมีคุณภาพเหมาะสมกับผู้เรียน โรงเรียนจัดตั้งองค์กรแผนภูมิโครงสร้างการบริหารงานอย่างเป็นระบบตามแผนพัฒนาโรงเรียนแบ่งบุคลากรเป็น6ฝ่ายคือ ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายบุคลากร ฝ่ายจิตตาภิบาล ฝ่ายอาคารสถานที่ ฝ่ายธุรการการเงิน แต่ละฝ่ายมีหัวหน้ารับผิดชอบมีการประชุมหัวหน้าฝ่าย หัวหน้ากลุ่มสาระ และประชุมบุคลากรทุกคนเป็นประจำทุกเดือน มอบหมายงานให้บุคลากรตามความสามารถความถนัดความสนใจ มีการประเมินผล การปฏิบัติงานของครูเพื่อให้ครูปฏิบัติงานในทิศทางเดียวกัน ตลอดระยะเวลา 50 ปีของการดำเนินงานด้วยการจัดการศึกษาโรงเรียนได้มีการพัฒนาปรับปรุงในทุกด้าน เพื่อสร้างความเข้มแข็งและคุณภาพของสถานศึกษา สู่การพัฒนาชุมชนและประเทศชาติ ก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลซึ่งนำความภาคภูมิใจมาสู่โรงเรียนธิดาแม่พระดังนี้ โล่รางวัลสถานศึกษาที่จัดจริยศึกษาดีเด่นประจำปี 2536 และปี 2544 จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนส่งเสริมการอ่านยอดเยี่ยมและบรรณารักษ์ดีเด่นจากโครงการเล่มโปรด Book Club ประจำปี 2544 ถึง 2545 และปี 2547 โล่รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โครงการทดสอบความสามารถทางวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 6 ประจำปี 2553 จากศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคล ID Center โล่รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันทักษะคอมพิวเตอร์ชิงแชมป์ภาคใต้ ประจำปี 2553 และปี 2555 จากพณท่านศาสตราจารย์ ดร.นายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี โรงอาหารโรงเรียนธิดาแม่พระได้รับการรับรองมาตรฐานการสุขาภิบาลอาหารระดับดีมากจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขประจำปี 2554 ถึง 2556 ถ้วยรางวัลชนะเลิศโครงการผนึกพลังเยาวชนไทยต้านภัยไข้เลือดออกระดับอนุบาลขนาดใหญ่ประจำปี 2554 ถึงปี 2555 จากเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เด็กชายธนัท จีวาพรคุปได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักเรียนไทยไปแข่งขันคณิตศาสตร์นานาชาติณประเทศอินเดียประจำปี 2554 ได้รับรางวัล 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน ถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันสแต็กประจำปี 2555 จากสมาคมกีฬาสแต็กแห่งประเทศไทย โล่รางวัลชมเชยระดับประเทศการประกวดผลิตสื่อการเรียนการสอนบนแท็บเล็ตประจำปี 2556 จากสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการศึกษาเอกชนร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ รางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ประจำปี 2555 ถึง 2556 จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เด็กชายพัชรพล นวเลิศปัญญาได้รับถ้วยรางวัลผู้สอบได้คะแนนสูงสุดลำดับที่ 1 ของประเทศระดับประถมศึกษาตอนต้นโครงการสอบแข่งขันวัดอัจฉริยภาพทางวิชาการวิชาภาษาอังกฤษประจำปี 2556 นางสาวสายสุดา กิจประยูร ผู้อำนวยการและคณะครูได้รับเข็มเชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรรางวัล 100,000 ครูดีเนื่องในงานวันครูแห่งชาติประจำปี 2556 ถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีชนะเลิศการแข่งขันค้นหาอัจฉริยะทางคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 งาน One to One Thailand Top Talent 2013 ณ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตวันที่ 27 มกราคม 2556 จัดโดยบริษัท Education Network จำกัด
ธิดาแม่พระเป็นสีสง่าสร้างภูมิปัญญาของเยาวชน ให้มีความรู้วินัยแห่งตน อบรมฝึกฝนคุณงามความดี เป็นคุณธรรม ไว้นำชีวา เลิศล้ำวิชา ปัญญามากมี ช่วยพัฒนา สังคมสุขสี พร้อมนำชีวี รุ่ง